หลังจากที่ไปออกกำลังกาย weight training กับมิกกี้นะคะ หลังจากนั้นน้องมิกกี้ก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ทำต่อเนื่องไหม ไม่ได้ทำต่อเนื่อง ไม่ได้สะดวกที่จะไปที่ฟิตเนสบ่อยๆ มิกกี้เขาก็เลยแบบออกแบบการออกกำลังกายให้เก๋ใหม่
คุณเก๋หรือคุณมินครับไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยเอาท่าที่สามารถออกกำลังกายได้ที่บ้านทำเองโดยใช้น้ำหนักตัวนี่แหละครับคราวนี้ก็ข้ออ้างไม่มีละเพราะอยู่ที่ไหนก็ทำได้
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เหมือนที่เราไปที่ฟิตเนสเป็น body weight ก่อนหน้าที่ น้องมิกกี้จะสอนเรื่อง body weight เนี้ยเก๋ก็ไม่เคยคิดจะลองทำพอได้ลองทำแล้วแบบกลับรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบแบบนี้เราก็เริ่มไปเปิดไปหาไป search ดูในหลาย ๆ เว็บไซต์หรือที่ใน YouTube ที่เราเคยดูก็ปรับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเทรนเนอร์ในเว็บเนี้ยเขาสนุกดี บางหน้าที่รู้สึกว่ามันมีตัวเลขบอกเราด้วย มีเวลาที่เขาดาวให้เรา มีแคลอรี่นับให้เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบชอบแล้วก็เอามาใช้อะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปนี้ก็คือเราจะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเราต้องออกกำลังกายแบบในพื้นที่กว้างๆ จริงๆแล้วพื้นที่แคบๆเล็กๆเราก็สามารถออกกำลังกายได้เหมือนกันค่ะ อยากฝากถึงเพื่อนๆแล้วก็คนอื่นๆนะคะ ที่คิดว่าจริงๆแล้วอยากจะออกกำลังกายแต่บอกตัวเองว่าไม่มีเวลาเลยไม่สะดวกเลย เริ่มจากที่ง่ายๆที่บ้านก่อนก็ได้แค่เวลาสั้นๆ แล้วก็พื้นที่ไม่มากอะไรเงี้ยก็สามารถออกกำลังกายได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เหงื่อด้วย
โอ้โห เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะมีพื้นที่จำกัดแต่ด้วย 2แขน2ขาของเราเนี่ยนะ
ถูกต้อง
สามารถทำให้เรา fit and firm ได้ไม่ต้องงอเครื่องมือเลย
อย่างกรณีคุณเก๋นะครับสามารถออกกำลังกายได้ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้ด้วยพื้นที่ที่มีจำกัดและอย่างคุณเก๋เนี่ยไม่ชอบออกกำลังกายที่ฟิตเนสแล้วก็สามารถทำเองได้ที่บ้านก็ไม่มีข้ออ้างแล้วที่จะไม่ออกกำลังกาย
อย่างท่าเมื่อกี้ที่เห็นกันไปเนี่ยเข้าใจง่ายแต่ทำเนี่ยไม่ง่าย
ครับผม
เดี๋ยวจะให้โค้ชมิกกี้เนี่ยช่วยสอนอีกที
ครับผม
เดี๋ยวมิ้นจะสาธิตให้ดู
อ่ะ
และจะได้ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รับรู้ด้วยว่าท่าพวกนี้เนี่ยทำแล้วจะได้อะไรบ้าง
ท่าที่หนึ่งครับ
ค่ะโค้ช
lunges
lunges
ก้าวเท้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็ลดตัวลงมา
นี่ แล้วก็ตัวตรงอย่างนี้
ปึ๊บ พยายามให้ขาข้างหน้าที่ก้าวนะครับหน้าแข้งเนี่ยตั้งฉากกับพื้นหลังตรงไว้แล้วก็ขึ้นซ้ายปุ๊บลงไปหนึ่งกลับขึ้นมา
แล้วก็ขึ้น นะคะ กลับขึ้นมา
แล้วก็ขวาลง
ขวาลง
ปุ๊บนั่นคืออีกหนึ่งซ้ายขวาคือหนึ่ง
หนึ่ง
ครับผม10-12 ครั้งครับ 3-5 เซต
10 ถึง 12 ครั้งนับเป็น1เซต
ครับผม
ให้ได้ต่อเนื่อง 3-5 เซต
ถูกต้องครับผม
อันนี้ก็จะได้ต้นขา
ต้นขาด้านหน้าด้านหลังแล้วก็บั้นท้าย
ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ
ก็คือทุกส่วนที่คุณปิ่นต้องการ
ท่าที่สองเลยดีกว่า
ท่าที่ 2 body weight squat
เริ่มต้นด้วยการ
ยืนจากเท้าเนี่ยประมาณหัวไหล่นะครับ
ค่ะ
เปิดออกไปนิดนึง
45 องศา
จากนั้น เหมือนนั่งยองๆลงมา
ยองมา
ปึ๊บ หลังตรงไว้ปึ๊บแล้วก็ขึ้นลงเท่าที่ได้นะครับเราจะสูดหายใจเข้าก่อนปุ๊บแบบสูดเข้าแล้วก็ลงแล้วเวลาขึ้นก็ปล่อยออก
สูดเข้า
ปล่อยออก
หายใจเข้า
เข้า ปุ๊บหายใจออก
หายใจออก เซตหนึ่งกี่ครั้งคะ
เหมือนกันครับ 3-5 เซต
3-5 เซต
10-12 ครั้งครับ
ท่านี้ได้อะไรเอ่ย
แล้วก็ก้น
ท่านี้ได้ก้นแน่นอนครับบั้นท้ายของเราเองแล้วก็ได้ต้นขาด้านหน้าเช่นกัน
โฟกัสที่ ก้น ต้นขาด้านหน้า
ใช่เลยรู้สึกเลยท่าที่3ค่ะคุณผู้ชม
ด้านหลังด้วยกัน ท่าที่3 RDL ครับ ยืนตรงๆแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้าเหมือนจะหยิบของ แต่เราให้หลังตรงไว้
หลังตรงไว้งอเข่านิดนึง
งอเข่านิดเดียว จะรู้สึกต้นขาด้านหลังเป็นหลักครับผม
ปึ๊บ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 ลงไปหลังตรงไว้
ลงมาลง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 หลังตรงไว้ ลงไว้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา
ขึ้นม
พยายาม
แต่ที่สำคัญคือต้องงอเข่านิดนึง
า
งอเข่านิดนึงครับ
งอเข่านิดนึงนี่คุณผู้ชมจะเห็น
อ๋อพองอเข่าแล้วมันจะรู้สึกถึงข้างหลัง
แล้วก็ เรา จะดันก้นไปข้างหลังต้องครับ เป็นไงบ้างครับ
นี่
ถ้าเกิดรู้สึกเบาไปก็สามารถถ่วงน้ำหนักได้เป็นยังไงบ้างครับคุณต่ายเผื่อช่วงไหนเนี่ยคุณต่ายไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็สามารถเอา3ท่าเนี่ยไปใช้ได้
แต่ว่าตอนนี้ค่ะรายการเรายังไม่สิ้นสุดลงนะคะเพราะว่าเรามีคำถามจากทางบ้านผ่านทาง Facebook ของเรากินเปลี่ยนชีวิตนะคะรออยู่แล้วค่ะพร้อมกับคุณหมอต้นที่จะมาตอบคำถามให้เราในช่วงต่อไปค่ะ ผ่านกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมกลางแจ้งที่เราทำกันไปทั้งวันเรียกว่าถูกใจพี่ต่ายแน่นอน
ใช
เห็นสอง
สำหรับ
่
สาวท้า
กิจกรรมกลางแจ้ง
อ๋อ
แดดกันแบบไม่กลัวเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวเพราะเรามีเมนูท้าแดดกันไปแล้ว
ใช่หมอต้น
โอ้ดีใจละ
ถูกต้องค่ะไหนๆก็มากลางแจ้งขนาดนี้เนี่ยเลยมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราววันนี้ของเรา
ครับ ครับ
จากทาง Facebook ค่ะเขาถามมาว่า ถ้าเกิดอาการ heat stroke ขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงเพราะว่าคนบางคนเนี่ยก็เจอ heat stroke เวลาออกแดดร้อนๆมาทะเล
มันไม่ได้แค่สำหรับเวลาที่เราโดนแดดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
heat stroke สามารถเกิดได้ในที่ร่มด้วยเช่นถ้าอยู่ในห้องซาวน่าร้อนจัดๆก็เกิดได้ครับถ้าเกิดมากไปนะ
แล้วเดี๋ยวก่อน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 
ครับคุณตาย
คือแล้ว heat stroke คืออะไรคะ
โรคช็อกจากความร้อนต้องเรียกเป็นอาการที่รุนแรงร้อนทำพิษจนเกิดอาการฉุกเฉินขึ้นมาครับ
อุ้ย
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
เอาสัญญาณก่อนเลยนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อย่างแรกเลยครับอาจจะมีอาการรู้สึกเหมือนมึนๆคุณตายอย่างที่สองครับปวดเมื่อยตามตัวมีคลื่นไส้นะครับ
ใช่
ค่ะ
ปวดหัวหนักขึ้น
ปวดหัวหนักขึ้น
แล้วถ้ายังปล่อยไว้อย่างสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับหมดสติได้ครับหรือถึงขั้นชักก็ได้
ถ้ามีอาการเบื้องต้นแบบไหนเราถึงจะต้องหยุดการกระทำตอนนั้น
ครับ น่าสนใจมากแต่เคยมีอาการอย่างที่ว่าไหม
ที่เคยเป็นครั้งหนึ่งคือเข้ายิมที่คอนโดเขาไม่เปิดแอร์แล้วก็อยู่บนลู่วิ่งพอวิ่งเสร็จแล้วเริ่มรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วพอไม่ไหวแล้วถึงขั้นแบบต้องกดให้หยุดที่ออกกำลังกายอยู่ชั้น6ห้องอยู่ชั้น24แทบจะต้องคลานไปถึงลิฟต์กดลิฟต์แล้วก็คลานกลับ
ค่ะ
แต่ต้องรีบ
ห้องแล้วก็อาเจียนอะ
การตัดสินใจเขาดีมากเลยนะต้องนั่ง
อาเจียนเลยเหรอคะ
อาเจียนเกาะชักโครกเลยอะคืองงมากคืออาการนี้เรียกว่า
คิดว่าต้องตัดใจ ต้องทำยังไง
heat stroke หรือเปล่า
มันยังไม่ถึงขั้น heat stroke ครับแต่เขาเรียกว่าเป็นเพลียจากความร้อนหรือ
ค่ะ
heat exhaustion อันนี้พูดง่ายๆมันเป็น
อืม
heat stroke ระดับอนุบาลครับคุณผู้ชมครับพูดง่ายๆว่าต้นทุนสุขภาพเดิมเราก็สำคัญอุณหภูมิรอบกายก็สำคัญครับ
เราจะแก้ปัญหามันยังไงถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุการณ์ heat stroke ขึ้นมาจริงๆ
อย่างแรกง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะช่วยเขานั่งพักนิ่งๆก่อน ให้เขาอยู่ในที่เย็นหรือหาน้ำมาลูบเนื้อลูบตัวเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่หายนะครับทั้งหมดสติเนี่ยให้เขาอยู่ตะแคงข้างก่อนนะครับอย่าให้เขาลิ้นตกลงไป
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่าเพิ่งให้น้ำเวลาที่เขาไม่รู้ตัวนะครับน่าจะเป็นการทำให้สำลักใช่และจะทำให้อาการ
สำลัก
heat stroke ที่หมดสติเนี่ยเป็นหนักขึ้นมิ้น
ค่ะก็ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีจัดการกับ
ครับ
heat stroke วันนี้ถือว่าสนุกสนานมากๆแล้วก็ได้ความรู้มากมายนะคะต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆที่มาร่วมสนุกกับเราต้องถามพี่ต่ายนิดนึงพี่ต่ายมาวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับ
ดีมากเลยค่ะรู้สึกว่าได้ความรู้มากเลยแล้วก็การที่มารายการนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้แบบว่า 100%
หลังจากนี้เนี่ยจะยิ่งผิวสวยขึ้นไปกว่าเดิมอีก
หลังจากนี้ไม่ต้องกลัวแดดอีกต่อไปแล้วเรา
ถามจริงคุณตายวันนี้ไม่ร้อนแน่นะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนไม่ต้องกลัวเพราะเรามีวิธี
แล้วเดี๋ยวกลับ
ครับ
แล้ว
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะพี่ต่ายนะคะที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจาก
ผม
Has Scene แล้วก็ On Board ที่สำคัญที่สุดสถานที่สวยๆวันนี้นะคะที่เอื้อกับเรานั่นก็คือ Botany Beach Resort นี่คุณผู้ชมดูความสวยงามนะคะ
สำหรับครั้งหน้านะครับเราจะไปกินเพื่อเปลี่ยนชีวิตใครติดตามได้ในรายการกินเปลี่ยนชีวิตสัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอต้นและโค้ชมิกกี้จะไขเคล็ดลับการกินสร้างกล้ามกับคุณแจ็คเมทัศน์แล้วมาอิ่มท้องกับเมนูมัสมั่นหมูย่างและทิปส์ดีๆจากโค้ชมิกกี้ฟิตหุ่นไม่มีท้อครับ